และเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนกันเรื่องเกี่ยวกับ hematology นะคะสำหรับปี 4นะคะนะ ค่ะใน outline ของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของ anemia นะแล้วก็มีเรื่องของ bleeding disorder นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ thalassemia นะคะ สำหรับ anemia เนี่ยเวลาที่เรา approach อะค่ะ มันก็จะมีการ approach อยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือจะเป็นเรื่องของ kinetic approach ก็จะเป็นตาม mechanism ก็คือสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยทำลายมาก แล้วก็blood loss นะคะ ก็อย่างถ้ากลุ่มที่เป็นสร้างน้อยอย่างเงี้ยก็จะเริ่มตั้งแต่โรคในไขกระดูก เช่น เป็นเรื่องของไขกระดูกฝ่อ aplastic anemia pure red cell aplasia MDS นะคะ tumor infiltration นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดจาก bone marrow suppression จากยา chemo radiation แอลกอฮอล์หรือว่า toxin นะคะ ส่วนเรื่อง ถ้าไม่ใช่ bone marrow ก็จะเป็นเรื่องของการ nutritional deficiency เช่นขาดธาตุเหล็ก B2 folate นะคะ อันที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของระดับฮอร์โมนที่ต่ำลง เช่น erythropoietin ลดลงในคนไข้ที่เป็น chronic kidney disease นะคะ ไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ เช่น hypothyroid แล้วก็กลุ่มที่เป็น แอนโดรเจนนะคะ เช่น hypogonadism นะคะ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ anemia of chronic inflammation นะคะ หรือว่าเมื่อก่อนเราเรียกว่าเป็น anemia of chronic disease นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นสร้างน้อยนะคะ ก็จะเป็น hyporegenerative anemia นะคะ อันที่ 2 ก็เป็นกลุ่มที่ทำลายมาก ซึ่งพวกเราก็รู้จักกันอยู่แล้วว่า อันเนี้ยก็คือเรื่องของ increased red blood cell destruction นะคะ ก็คือ hemolysis เนาะ ถ้าเราแบ่งตาม inherit มันก็จะแบ่งได้เป็น inherit กับ acquired นะ inherit เนี่ยก็จะเป็นพวก membrane defect เช่น HS ก็คือ hereditary spherocytosis HE ก็จะเป็น hereditary elliptocytosis นะคะ SEO ก็จะเป็น Southeast Asia เป็นแบบ Southeast Asian ovalocytosis นะคะ แล้วก็กลุ่ม enzyme เช่น G6PD deficiency pyruvate kinase deficiency thalassemia ส่วน acquired เนี่ยก็จะแบ่งเป็น immune กับ non immune immune ก็อย่างเช่น AIHA alloimmune hemolysis นะคะ non immune ก็อย่างเช่น PNH นะคะ drug chemical infection หรือว่ากลุ่มที่เป็น MAHA blood picture นะคะ เช่น TTP HUS นะคะ DIC หรือว่าเป็น mechanical hemolysis นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น blood loss นะคะ ทีนี้ blood loss เนี่ยมันก็อาจจะเป็น obvious bleeding ก็คือเราเห็นชัดเจนนะคะ occult ก็คือมันซ่อนอยู่ เช่นคนไข้อาจจะมี tumor ในทางเดินอาหาร แล้วก็มีเสียเลือดออกมา เราไม่เห็นนะคะ อาจจะเจอทีหลังว่าคนไข้มีซีดเป็น iron deficiency anemia นะคะ หรือว่าตรวจ stool occult แล้ว positive นะคะ อันที่ 3 ก็เป็น induced bleeding เช่นเราอาจจะแบบ ไป เจาะเลือดออกนะคะ หรือว่าเราไปผ่าตัดแล้วก็เลือดออกนะคะ ทีนี้ถ้าตาม morphologic approach เนี่ย อย่างที่เรารู้กันดีก็คือจะแบ่งเป็น microcytic anemia ก็คือ MCV น้อยกว่า 80 นะคะ แล้วก็ normocytic เนี่ย MCV 80 ถึง 100 ถ้าเป็น macrocytic ก็คือ MCV มากกว่า 100 นะคะ ทีนี้กลุ่ม microcytic เนี่ยก็จะเป็น ที่เราเจอค่อนข้างที่จะบ่อยในผู้ใหญ่ก็จะเป็นการขาดธาตุเหล็กก็คือ iron deficiency anemia นะคะ ทาลัสซีเมียเนี่ย บางทีมันเป็น อาจจะซีด ซีดปานกลางหรือว่าซีดมากก็ได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาความรุนแรงเยอะหรือเปล่านะคะ บางคนถ้ามีอาการมาก เป็นทาลัสซีเมีย disease อย่างเงี้ยเขาก็จะมีซีดมาก แต่บางคนอาจจะเป็นเช่นเป็นพาหะ อย่างเช่น alpha thal 1 trait นี่ก็อาจจะเป็น mild anemia นะคะ อันนี้ chronic disease หรือว่า inflammation แล้วก็กลุ่ม sideroblastic anemia ซึ่ง sideroblastic เนี่ยจะเกิดได้จากอาจจะเป็น congenital เกิดจาก lead poisoning แอลกอฮอล์หรือว่า drug สุดท้ายก็จะเป็นพวก copper drink หรือว่า zinc poisoning ทีนี้ถ้าเป็น normocytic anemia เนี่ย MC มัน 80 ถึง 100 ก็พบได้ใน acute blood loss hemolytic anemia anemia of inflammation anemia of CKD hypersplenism นะคะ แล้วก็พวก bone marrow disease เนาะที่เราจะเห็นว่าตัว anemia of inflammation เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้ง microcytic แล้วก็ normocytic คือเริ่มทีเดียวมันจะเป็น normocytic anemia ก่อน ต่อมามันก็จะมีการ มีภาวะที่เราเรียกว่าเป็น functional iron dep นะคะทำให้เหล็กที่เก็บ เหล็กเนี่ยถูกเก็บไว้ใน macrophage ออกมาใช้ไม่ได้ MCV ก็เลยเล็กลง ก็เลยจะเป็น microcytic anemia นะคะ ส่วน macrocytic anemia เนี่ย MCV จะมากกว่า100นะคะ ก็จะแบ่งเป็น megaloblastic กับ non megaloblastic ตัว megaloblastic เนี่ยก็ พบได้ไง เช่นเกิดจากการขาด B12 โฟเลตแล้วอาจจะเกิดจากยาอื่นๆนะคะ เช่น hydroxyurea azathioprine นะคะ ทีนี้ถ้าเป็น megaloblastic ที่เกิดจาก B12 กับโฟเลตเนี่ย ตัว MCV มักจะต้องโตเนาะ มักจะมากกว่า 110 ขึ้นไป ส่วนถ้าเป็นกลุ่ม non megaloblastic anemia เนี่ย เกิดได้จาก common ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ liver disease hypothyroid นะคะ อื่นๆที่เป็น macrocytic ได้ก็จะเป็นโรคในไขกระดูกเช่น MDS นะคะ หรือว่าเป็น macrocytic คือของปลอม ซึ่งเกิดจากการที่มี hemolysis พอ hemolysis แล้วเนี่ยมันก็มีการ สร้างเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นก็มี polychromasia ก็เลยทำให้ MCV มันโตขึ้นนะคะ ทีนี้ในการวินิจฉัยภาวะโลหิตจางเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราก็จะใช้แค่ คนไข้บางคนเนี่ย ถ้าจากประวัติตรวจร่างกายแล้วเนี่ย ก็จะใช้แค่กลุ่มที่เป็น kinetic approach นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนไข้คนหนึ่งเขาบอกว่า มีอาการ เหนื่อยอ่อนเพลียนะคะ มีประวัติผ่าตัด กระเพาะมาก่อนอย่างเงี้ย เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ซีด สิ่งที่เราต้องคิดถึงก็คือคนไข้ขาดวิตามิน B12 หรือเปล่านะคะนะ แล้วต่อมาการที่เราตรวจเรื่องของตัว CBC เนี่ย ซึ่งเป็น morphologic approach เนี่ย มันก็จะช่วย confirm นะคะ แต่บางครั้งเนี่ย kinetic approach เนี่ย ก็อาจจะ วินิจฉัยช่วยไกด์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นคนไข้คนหนึ่งอาจจะบอกว่ามีเบื่ออาหารน้ำหนักลด มีเหนื่อยเพลียมา 3-4 เดือนลักษณะเป็น chronic anemia นะคะ ตรวจร่างกายก็เจอแค่ซีดอย่างเดียวนะคะ ไม่เจอ organomegaly อะไรนะคะ เราก็อาจจะต้องดู CBC นะคะบางครั้ง CBC เนี่ย เจอว่าเป็น normochromic normocytic นะคะ ก็อาจจะต้องไปดูว่า blood smear เป็น rouleaux formation ไหมคนไข้เป็น multiple myeloma หรือเปล่านะคะ อย่างที่บอกก็คือบางครั้งก็ วินิจฉัยได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะได้เยอะจาก kinetic approach บางทีก็ต้องใช้ทั้งสองอย่างร่วมกันนะคะ ทีนี้เวลาที่เรา approach anemia เนี่ย เริ่มแรกเนี่ยเราก็ต้อง ดูจาก onset ก่อนนะคะ เริ่มจาก onset ว่าเป็น acute หรือว่าเป็น subacute หรือ chronic ถ้าเป็น acute ก็คือประวัติเนี่ยน้อยกว่า 3-4 สัปดาห์นะคะ ก็จะต้องดูว่าเป็น acute bleeding หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้ามันเป็น bleeding ออกมา ภายนอกอย่างเงี้ยเรามักจะเห็นนะคะ อย่างเช่นมี upper GI bleeding ออกมาให้เราเห็นข้างนอก อย่างเงี้ยเสียเลือด มีtrauma ออกมานะคะ ในเด็กก็เจาะเลือดออกไปตรวจเยอะๆนะคะ แต่บางทีมันเป็น occult bleeding เนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็อาจจะต้อง investigation เพิ่มเติมนะคะ อาจจะต้องใส่ NG ตรวจเรื่องของ per rectal examination นะคะ อันที่ 2 ก็คือเป็นกลุ่ม acute hemolysis นะคะ ก็ได้ทั้ง hereditary พวก G6PD deficiency with acute hemolytic crisis hemoglobin S disease นะคะ ซึ่งกลุ่มทั้ง 3 เนี้ย G6PD hemoglobin S แล้วก็ HS เนี่ย โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้มีภาวะมากระตุ้นเนี่ย เขาจะไม่ได้มี hemolysis ทีนี้ถ้ามีภาวะมากระตุ้นนะคะ อย่างเช่น G6PD เนี่ย เช่นได้รับยาบางตัวที่กระตุ้น oxidation นะคะ หรือ infection เนี่ยก็เกิดเม็ดแดงแตกนะคะ กลุ่ม hemoglobin H เนี่ยมักจะเป็นเรื่องของตัว infection นะคะ HS ก็เป็น infection นะคะ ก็ทำให้มีเม็ดเลือดแดงแตกขึ้นมาฉับพลันนะคะ ส่วนถ้าเป็น acquired เนี่ย เม็ดเลือดแดงแตกอาจจะเกิดจากตัว infection ก็ได้นะคะคนไข้ severe infection นะคะ อาจจะมีหรือไม่มี DIC ก็สามารถที่จะเกิดเม็ดเลือดแดงแตกได้นะคะ มีภาวะ AHA หรือว่าเกิด TTP HUS นะคะ หรือว่าคนไข้ได้ chemical นะคะ หรือว่าเป็นแบบ physical agent นะคะ ส่วนถ้าเป็นกลุ่ม subacute หรือ chronic อย่างเงี้ยเราก็อาจจะคิดถึงกลุ่มที่เป็นเรื่องของการสร้างน้อยนะคะ แล้วก็เม็ดเลือดแดงแตกนะคะ ส่วนถ้าเป็น blood loss เนี่ยในกลุ่มที่มันเป็น chronic เนี่ยบางทีคนไข้จะมาด้วยเรื่องของ iron deficiency anemia ซึ่งมันก็จะจัดอยู่ในกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มสร้างน้อยนะคะ กลุ่มที่เป็นกลุ่มสร้างน้อยเนี่ยก็จะมี anemia of inflammation iron def โรคในไขกระดูก หรือว่าเป็น bone marrow infiltration นะคะ ส่วนถ้าเป็น hemolytic anemia ก็อย่างเช่นกลุ่ม thalassemia membrane defect PNH กลุ่มนี้หมายความว่ายังไง คือมันก็อาจจะบางทีเนี่ย เอ๊ะ แล้วทำไมบอกว่า HS อยู่ใน acute นะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอย่าง HS อย่างเงี้ย คนไข้บางคนเนี่ย เป็นอาการไม่ได้รุนแรง เขาเป็นกลุ่มที่เป็น mild moderate โดยทั่วไปเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้น เขาก็จะไม่มีเม็ดแดงแตกนะคะ แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาเป็น HS ที่มีแบบ severe นะคะ ก็อาจจะมีเม็ดเลือดแดงแตก อยู่เรื้อรังนะคะ ส่วนทาลัสซีเมียก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาเป็นกลุ่มที่มีอาการรุนแรง เขาก็อาจจะมีเม็ดเลือดแดงแตกอยู่เรื่อยๆนะคะ มันก็อาจจะเป็น subacute to chronic นะคะ ส่วน PNH เนี่ย เป็นเม็ดเลือดแดงแตก เป็น intravascular hemolysis พวกนี้ก็จะเป็นค่อนข้างที่จะเป็น chronic แล้วก็เป็น intermittent นะคะ เป็นบางครั้งมักจะเกิดเวลาที่มี infection หรือว่ามี stress นะคะ พวกนี้ก็จะมี ปัสสาวะสีโค้กนะคะ โดยทั่วไปคนไข้ก็จะบอกว่า ปัสสาวะสีโค้กตอนเช้า แล้วก็สายๆก็จะแบบจางลงนะคะ ทีนี้ถ้าเป็น acute hemolysis เนาะเราจะสงสัยยังไงนะคะ ถ้าคนไข้เขามีประวัติ CBC ฮีโมโกลบินอยู่เดิมอย่างเงี้ย เช่นเขาเคยตรวจอยู่เดิมนะคะ แล้วก็พบว่า ฮีโมโกลบินมัน drop เนาะหรือว่าคนไข้ admit อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วพบว่าฮีโมโกลบินมัน drop 1.5 ถึง 2 กรัมต่อ week อย่างเงี้ยก็จะสงสัย acute hemolysis นะคะ แล้วเราควรจะตรวจเจอ evidence ของเม็ดเลือดแดงแตกนะคะ ก็อาจมีเหลืองนะคะ โดย คือบางทีเนี่ย ถ้าเหลืองมันจะเป็น indirect เด่นแต่มักจะน้อยกว่า 8 มิลลิกรัมนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้ามัน early หรือว่า ตัวดีกรีของ hemolysis มันไม่ได้มากเนี่ย ก็อาจจะยังไม่เจอเหลืองในตอนแรกนะคะ เราแล้วใช้อย่างอื่นได้ไหม ก็อาจจะใช้ตัว lactate dehydrogenase ช่วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็น hemolysis LDH มันก็จะขึ้นนะคะ ถ้าคนไข้มี เรื่องของตัว intravascular hemolysis อย่างเงี้ย ก็จะมีฮีโมโกลบินออกมาในปัสสาวะนะคะ ก็จะเป็น hemoglobinuria แล้วก็เจอ hemoglobinemia นะคะ ซึ่งถ้าเราจะตรวจเนี่ย intravascular hemolysis เนี่ย เราจะตรวจดูได้ยังไงว่าคนไข้มี hemoglobinemia นะคะ เราต้องเอาเจาะเลือดมา แล้วก็เอามาปั่น แล้วก็ดูสีของพลาสมานะคะ ถ้าสีของพลาสมามันเป็นสีแดงๆน้ำตาล หรือว่าเรียกว่า reddish brown อย่างเงี้ย ก็แสดงว่าคนไข้มี hemoglobinemia ก็แสดงว่าเป็น intravascular hemolysis นะคะ แล้วก็ถ้าเราตรวจร่างกายและเจอม้ามโตนะคะ ก็น่าจะสงสัยว่าน่าจะเป็น extravascular hemolysis นะคะ แต่บางครั้งเนี่ยอาจจะตรวจบางครั้งเนี่ยดีกรีของตัว hemolysis มันไม่ได้มากเราอาจจะยังไม่เจอม้ามโตก็ได้นะคะ ที่เจอบ่อยๆอย่างเช่น AHA warm type อย่างเงี้ยเป็น extravascular hemolysis แต่เราตรวจม้ามโตเนี่ยมัก ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ นอกจากนี้เรายังเจอ evidence ของ bone marrow response นะคะ ก็คือมี retic เขาขึ้น polychromasia นะคะ อาจจะเจอ NRC ออกมาได้นะคะ ถ้าไปเจาะ marrow ก็จะเจอ erythroid ใน marrow นะคะ ดังนั้นเราสงสัย acute hemolysis เมื่อไหร่ 1 ฮีโมโกลบิน drop ลงเร็วนะคะ 1.5 ถึง 2 กรัม per deciliter ต่อ week นะคะ อันที่ 2 เจอ evidence ว่ามันมีเหลืองขึ้นนะเป็น indirect นะคะ มี evidence ของเม็ดเลือดแดงแตก อาจจะเป็น LDH ขึ้นนะคะ มีฮีโมโกลบินในปัสสาวะหรือว่าออกมาในเลือดนะคะ และต้องเจอ marrow response นะคะ คือมี retic เขากับ polychromasia ขึ้นนะคะ สี่โรคนี้นะคะ ก็จะเป็นโรคที่พบบ่อยในคนไข้ที่เป็น acute hemolysis นะคะ ซึ่งมักจะชอบออกข้อสอบนะคะ เรามาดูโรคแรกกันก่อนก็คือฮีโมโกลบิน H นะคะ ถ้าเรารู้ baseline เนี่ย baseline ถ้าเป็นฮีโมโกลบิน H เนี่ย baseline มันจะต่ำถ้าเป็น G6PD เนี่ย baseline เหมือนจะ normal นะคะ ถ้า HS เนี่ย baseline ของฮีโมโกลบินน่ะก็ต่ำนะคะ AHA เนี่ยมักจะ normal เพราะมันเป็น acquired อายุที่เริ่มเป็นเนี่ยกลุ่มฮีโมโกลบิน H G6PD HS เนี่ยเป็นอายุน้อยนะคะ เพราะเป็น inherited disease เนาะแต่เหมือนที่บอกบางครั้งเราอาจจะเจอมาวินิจฉัยตอนที่อายุเยอะก็ได้ เช่นกลุ่มฮีโมโกลบิน H กับ HS นะคะ คือเนื่องจากว่ามันมีดีกรีของ severity ของโรคแตกต่างกันนะคะ ส่วน AHA เนี่ยเจอได้ทุกอายุนะคะ เพศนะคะ พบได้ทุกเพศเลย ยกเว้น G6PD มักจะพบในเพศชาย เพราะว่าถ่ายทอดทาง X-linked recessive นะคะ ส่วนถ้าเป็น hemoglobin H ก็จะเป็น autosomal recessive นะคะ HS เนี่ยมักจะเป็น autosomal dominant นะคะ ปัจจัยกระตุ้นเนี่ย ฮีโมโกลบิน H G6PD HS ก็จะเป็นเรื่องของการติดเชื้อ แต่ G6PD ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือจากยานะคะ ส่วน HA เนี่ยปัจจัยกระตุ้นอาจจะไม่ชัดเจนนะคะ ปัสสาวะดำเนาะ ปัสสาวะดำเนี่ยในฮีโมโกลบิน H เนี่ย อาจจะพบได้นะคะ ถ้ามันซีเวียนะคะ ส่วนถ้ามันเป็น G6PD เนี่ย เนื่องจากว่ามันเป็น intravascular hemolysis เนี่ย มักจะพบอยู่แล้วนะคะ HS เนี่ยก็ไม่มี เนื่องจากมันเป็น extravascular hemolysis นะคะ AHA เนี่ย ถ้ามันเป็นกลุ่มที่มันเป็น cold type เนี่ย ก็จะมีปัสสาวะดำนะคะ ม้ามโต ถ้า G6PD เนี่ยม้ามไม่โตนะคะ แต่ที่เหลืออีก 3 อันเนี่ยอาจจะโตนะคะ ส่วน MCV เนี่ย G6PD HS AHA เนี่ย baseline MCV เนี่ยจะ normal นะคะ ฮีโมโกลบิน H จะต่ำอยู่อันเดียว คือน้อยกว่า 75 นะคะ blood smear ถ้าเป็นฮีโมโกลบิน H นะคะ ก็จะเป็น hypochromic microcytic anisopoikilo แล้วก็มี teardrop นะคะ ส่วน G6PD เนี่ยตอนที่มันมีเม็ดเลือดแดงแตกเนี่ยเราก็จะเจอพวก hemoglobin leakage cell contracted cell นะคะ bite cell blister นะคะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อไปนะคะ ส่วนถ้าเป็น HS เนี่ยก็จะพบเป็น microspherocyte ที่เป็นขนาดเท่าๆกันนะคะ ส่วน IHA ก็จะเป็น spherocyte ที่ขนาดแตกต่างกันนะคะ บางทีถ้าเราจะเจอ auto agglutination อย่างเงี้ยก็จะบอกได้เลยว่าเป็น AIHA นะคะ ถ้าเราเจอ auto agglutination เยอะๆนะคะ ก็จะสงสัยกลุ่ม cold type นะคะ เรามาดูโรคแรกกันก่อนนะคะ โรคแรกที่เราต้องรู้เนาะก็คือเรื่องของตัว autoimmune hemolytic anemia นะคะ หรือว่า AIHA นะคะ ทีนี้ AIHA เนี่ยมันก็เกิดจากว่ามันมี immune นะคะ ไปเกาะอยู่ที่ผิวของเม็ดเลือดแดงนะคะ มันก็อาจจะแบ่งได้เป็น คือมันก็แบ่งได้ที่เราพบบ่อยๆก็จะเป็น warm type cold type นะคะ แล้วก็อาจจะเป็น paroxysmal cold นะคะ อันนี้พบค่อนข้างน้อย มี drug induced นะคะ ส่วน mixed type เนี่ยพบค่อนข้างน้อยนะคะ ที่พบบ่อยที่สุดก็จะเป็น warm type นะคะ ทีนี้ warm type เนี่ย มันก็จะทำปฏิกิริยาทำเรื่องของการเม็ดเลือดแดงเกิด agglutination เนี่ยก็จะเกิดที่อุณหภูมิร่างกายก็คือ 37 องศานะคะ เวลา peripheral blood smear เนี่ยที่เราพบเด่นใน warm type เนี่ยมันก็จะเป็น anisocytosis นะคะ ดังรูปนะคะ คือมีขนาดของเม็ดเลือดแดงที่มีความแตกต่างกันนะคะ เราจะพบ microspherocyte นะคะ แล้วก็ที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะ เจอ polychromasia นะคะ ส่วนถ้าเป็น cold type เนี่ย เด่นๆก็จะเป็น autoagglutination นะคะ เหมือนที่เราดู peripheral blood smear กันนะคะ ก็จะเห็นได้เลยตั้งแต่หัว10นะคะ ทีนี้ถ้าเราวินิจฉัยแล้วเราเจอ blood smear แล้วว่าเป็น anisocytosis นะ เจอ microspherocyte ขนาดแตกต่างกันนะคะ เราส่ง confirm ด้วย direct Coombs test นะคะ อันนี้ก็จะ positive นะคะ เราต้องส่ง identify antibody ต่อนะคะ ซึ่ง warm type ก็จะเป็น IgG นะคะ เมื่อวินิจฉัย warm type แล้วเนี่ย ก็จะต้องหาสาเหตุนะคะว่าเป็นจากอะไรนะคะ ก็จะมีตัวย่อให้ท่องก็คือ LINVA นะคะ L คือ lymphoproliferative ก็คือพวก lymphoma นะคะ I คือ immunodef N ก็คือเรื่องของ neoplasm ก็คือ solid tumor V คือ viral infection A คือ autoimmune นะคะ I อีกตัวหนึ่งก็คือ idiopathic นะคะ ต้องมองหาอยู่เสมอว่ามีสาเหตุหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีก็เป็น idiopathic นะคะ ส่วนถ้าเป็น cold type เนี่ย เราต้องมองหาเรื่องของ lymphoproliferation นะคะ I คือ idiopathic กับ infection N คือ neoplasm ก็คือ solid tumor นะคะ ทีนี้ cold type เนี่ย บางทีเราตรวจ direct Coombs test มันจะ weakly positive เราจะต้อง confirm ด้วยการส่ง cold agglutinin titer นะคะ ถ้า titer มันมากกว่า1ต่อ64 ก็จะวินิจฉัย cold type AIHA นะคะ ส่วน paroxysmal cold เนี่ยก็คือเป็นพวกซิฟิลิสกับ viral นะคะ อันนี้ไม่ค่อยเจอนะ ที่พบได้บ่อยตอนที่คนไข้admit อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็คือเป็นพวก drug induced AIHA นะคะ ซึ่งก็จะมีทั้ง 4 mechanism นะคะ เช่น hapten immune complex autoantibody protein bound นะคะ จากในสไลด์ก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นยาที่เราใช้อยู่ที่วอร์ดใช่ไหมคะ เช่นเพนิซิลินอย่างเงี้ย cephalosporin นะคะ กลุ่มนี้จะสงสัยเมื่อไหร่ก็จะสงสัยถ้าคนไข้มีประวัติได้รับยานะคะ แล้วก็ มีฮีโมโกลบิน drop นะคะ1.5 ถึง 2 นะคะใน 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์นะคะ มี evidence ของ มีเหลือง jaundice มี LDH ขึ้นนะคะ blood smear จะเจอเรื่องของตัว spherocyte นะคะ retic เขาเพิ่มขึ้นก็จะสงสัยคนไข้ว่าเป็น drug induced หรือเปล่านะคะ ต่อมานะคะโรคในกลุ่มที่ 2 นะคะที่เราต้องรู้นะคะก็คือ hereditary spherocytosis นะคะ ตัว hereditary spherocytosis เนี่ยเป็น inherit นะคะเป็น extravascular hemolysis เนาะ มักจะถ่ายทอดเป็น autosomal dominant นะคะ แต่ก็มีบางชนิดเหมือนกันที่เป็น autosomal recessive นะคะ ก็ ประวัติเนี่ย คนไข้จะเป็นประวัติ มีประวัติมักจะมีประวัติมาก่อน อาจจะมีประวัติเช่นเคยมีเม็ดเลือดแดงแตก มีซีดลงไม่สบายนะคะ เป็น chronic hemolytic anemia นะคะ อาจจะเคยมีประวัติมีนิ่วในถุงน้ำดีตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะ setting เนี่ยก็มักจะมาเช่นเป็น acute hemolytic crisis หลังจากมี infection นะคะ กลุ่มคนไข้พวกนี้ MCV เนี่ยจะ low normal ถึง normal นะคะ ตัวที่เราสามารถที่จะดูได้อีกทีก็คือ MCHC นะคะมาจะมากกว่า 36 นะคะ ถ้าเราดู peripheral blood smear เราก็จะพบ microspherocyte ที่ขนาดเท่าๆกันดังรูปนะคะ ก็ตั้งแต่ 3 บวกก็คือประมาณ 60-70%ขึ้นไปนะคะ ทีเนี้ยถ้าคนไข้เขามีประวัติอยู่เดิม เคยเป็นมาก่อนมีนิ่วถุงน้ำดีเนี่ย เราจะคิดถึงกลุ่มนี้มากที่สุดนะคะ แต่ถ้าคนไข้เขาไม่เคยมีประวัติมาก่อน เพิ่งมาเป็นครั้งแรก สิ่งที่ต้อง differentiate ก็คือ differentiate กับ AIHA นะคะ เราต้องส่ง direct Coombs test นะคะ ถ้า direct Coombs test บวกก็เป็น AIHA นะคะ ถ้า negative ก็ต้องสงสัยว่าเป็น HS หรือเปล่านะคะ เราก็สามารถที่จะส่งตรวจเป็น OF9 tube นะคะ คือเม็ดเลือดแดงในกลุ่มที่เป็น HS เนี่ย มันจะแตกง่าย เพราะฉะนั้น OF9 tube มันก็จะ increase นะคะ การรักษาถ้าคนไข้มาด้วย hemolytic crisis กลุ่มนี้ก็จะรักษา